สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน สวัสดี มื้อนี้จะพาพี่ๆน้องๆมาชมสวนกันนะพี่น้อง วันนี้จะมาช้อปปิ้ง ซื้อพวกต้นหมอกต้นไม้ไปปลูก คุณสามีชวนมาที่โลส์ค่ะวันนี้ เพราะว่าเพิ่นจะมาซื้อของเฮ็ดหลอดไฟ เพิ่นก็เลยชวนมา ปูนาก็เลยมีโอกาสจะได้มาเบิ่งพวกต้นหมอกต้นไม้ค่ะพี่น้องค่ะ เขาบอกว่าถ้ามาซื้อมื้อนี้ลด 10 เปอร์เซ็นต์เด้อค่ะ ถ้าสมมุติว่าคันได้มาสวนขายพวกไอ้เนอร์เซอรี่นี่ ข้อยอยู่ได้เบิดมื้อค่ะพี่น้อง มักมัก นี่ ข้อยมักดอกหมอกดอกไม้ ข้อยมักบรรยากาศ ข้อยมักสวนพี่น้อง เบิ่งกระถางนี่ ดอกดาวเรืองพี่น้องเอ้ย งามค่ะ ป๊าด แต่ว่าต้นเตี้ยค่ะ ต้นไม่สูงนะคะ ต้นเตี้ย สวยมาก อันนี้จะเป็นดอกออกสีเหลืองๆอ่อนๆนะคะ สีเหลืองอ่อนๆ อันนี้จะเป็นสีเหลืองเข้มพี่น้องค่ะ สีเหลืองอ่อนมากเลยนี่ สีสวยมากเลยทุกคน นี่เบิ่งเนี่ยพี่น้อง สีงามค่ะพี่น้อง สีงามงาม สีออกแบบว่าพี่น้อง สีออกแบบสีอ่อนๆ พี่น้องนี่ สวย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง จะไปเบิ่งต้นไอ้ผักชีขี้เลื่อย เดี๋ยวจะมาดูไอ้ต้นโอลีฟยังอยู่บ่พี่น้อง เดี๋ยวสิซื้อไปปลูก โอ้ยพี่น้อง ต้นโอลีฟเบิดละพี่น้องค่ะ เขาเจ้าขายเบิดละ เบิ่งพี่น้อง บ่เหลือจักต้น โอลีฟขายหมดเลย เบิ่งติละพี่น้องเอ้ย ขายดีหลาย คนเขาเจ้าซื้อไปปลูกค่ะ ต้นโอลีฟพี่น้อง ไม่เหลือสักต้นเลยค่ะ นี่อันนี้คือต้นไอ้บลูเบอร์รี่นะพี่น้องค่ะ ปูนาซื้อไปปลูกไว้เรียบร้อยแล้วบลูเบอร์รี่ อันนี้มันคือต้นที อุ้ยพี่น้อง อันนี้คือต้นทีเด้อจ้ะ อันนี้ทีค่ะ นี่นี่นี่พี่น้องค่ะ มันเป็นต้นทีค่ะพี่น้องค่ะ ต้นละเท่าใดนี่ 1 แกลลอน 20 เหรียญค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ต้นทีค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ต้นละ 20 เหรียญ บังเอิญปูนาเป็นคนบ่ดื่มที บ่ดื่มพวกกาแฟพี่น้องค่ะ เป็นคนบ่ดื่ม ก็เลยบ่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ต้นถอกต้นที หรือว่ากาฟงกาแฟนี่ เป็นคนบ่ค่อยดื่มพวกนี้พี่น้องค่ะ โอ้ย ข้อยเสียดายต้นโอลีฟ โอ้ย พี่น้อง เหลืออยู่ นี่นี่นี่ เหลืออยู่สามต้นค่ะ ต้นโอลีฟ โอ้ย ดีนะ เดี๋ยวจะไปซื้อใส่กระถางพี่น้อง เดี๋ยวไปเอารถก่อน เจอแล้ว เหลืออยู่ประมาณสามต้นพี่น้อง สามต้นหรือสี่ต้น นี่เหลือแค่นี้ เดี๋ยวจะไปเอารถค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปปลูกไว้หน้าบ้าน เอาไปปลูกใส่กระถางหน้าบ้านเป็นต้นไม้ประดับ เดี๋ยว นี่พี่น้อง โอ้ย ดีนะ เดินเลาะมาหม่องนี่จ้า ก็เลยแบบมาเห็นพอดี โอ้ย กว่าอันซ้อนดอกไม้พี่น้อง ดอกหมอกดอกไม้งามคัก อันนี้คือต้นอันกระทกโลกเด้อจ้ะ กระทกโลก อยู่บ้านปูนามีแล้วกระทกโลกพี่น้องค่ะ เห็นบ่คะนี่ หรือว่าเขาเรียกว่า passion fruit ค่ะพี่น้องค่ะ กระทกโลก คนอีสานก็เอิ้นกระทกโลก มา เดี๋ยวไปเอารถเข็นก่อน ไปเอารถเข็นก่อนค่ะพี่น้องค่ะ จะไปเอานี่ ได้รถเข็นแล้วค่ะ นี่ได้รถเข็นแล้วนะจ๊ะ ได้รถเข็นแล้วก็จะไปเอาอันมูลวัวพี่น้อง เอาไปใส่พวกต้นบักหุ่ง เอ้า รถเข็นคันนี้ก็ล้อบ่ค่อยตรงพี่น้องเอ้ย เข็นไปกันเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังพี่น้อง โอ้ย ล้อรถบ่ตรง นะ นี่ เดี๋ยวจะเอาไปปลูก เหลือต้นจักบาท เบิ่งดู เบิ่งราคาเบิ่ง อัน 13 เหรียญ บ่เป็นหยัง ถอยจักต้นพี่น้อง เดี๋ยวจะไปใส่กระถาง หาต้นใหญ่ๆ เด้อพี่น้องค่ะ ต้องดูลำต้นก่อนว่าลำต้นอันไหนที่แข็งแรง เนี่ยลำต้นแบบนี้จะแข็งแรงไหม ต้องดูต้นที่แบบว่าดูแล้วเขาจะไม่ตายอะพี่น้องค่ะ ต้นนี้น่าจะดีนะเนี่ย อันนี้มันคือต้นอะไรอะ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้มันคือต้นอะไร เราไม่เคยเห็นเนี่ย มันใช่อาหรับเหรอ อันนี้คือเชอร์รี่พี่น้องค่ะ ไม่เอาเชอร์รี่เราไม่เอา นี่แหละ เอาต้นนี้แหละ ต้นนี้น่าจะดีเนี่ย ดูแล้วน่าจะแข็งแรงกว่าเพื่อนเลยพี่น้องค่ะ นี่ เอาต้นนี้แหละพี่น้อง นี่ ได้แล้ว นี่ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวไปปลูกประดับใส่หน้าบ้านพี่น้องค่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ผักหอมปี ไป 6 เหรียญว่าซ่านพี่น้อง ผักหอมปีข่อย ผักหอมเปข่อยมันตายพี่น้องเอ้ย หน้าหนาวปีนี้ตาย ไป 6 เหรียญว่าซ่าน ข่อยละหยิบ ข่อยละหยิบแล้วข่อยก็วางพี่น้อง แพงโพดโพบักโมบักแตง ผักหอมเป หรือผักชีอันใบเลื่อยล่ะค่ะ โอ้ย โพดโพเนาะพี่น้อง เบิ่งเนี่ย เกือบ 7 เหรียญ ปื๊ดโถ อีพ่ออีแม่ ขายแพงโพด สมัยแต่กี้พี่น้องเอ้ย โลนเกิดเต็มทีบเต็มแดน ข่อยก็บ่ค่อยดูแล มาปีนี้หนาวแฮงตายเบิด ตายแบบม่องเท่งเบิดสุดต้นเลย เบิ่งโลดสิไปหาอันบักพริกฮาลาพีโนหรือว่าจาลาพีโนเอาไปปลูก เป็นคนมักกิน นี่มึงได้พี่น้อง โอ้ยกระถางตัวนี้5เหรียญ98ว่าซั่น อันนี้บักอีหยังเนี่ย ผักอีหยังน้อนี่ ใบอีหยังพี่น้อง Holy basil ว่าซั่นซี่อันใบเลื่อยนี่พี่น้องข้อยซื้อบ่ลงดอกตอนแรกก็ว่าสิมาซื้อบักซี่ใบเลื่อยมันแพงโพด นี่ราคาตั้ง6เหรียญเหลืออีก2เซนต์กับ6เหรียญ5เหรียญ90 98ป๊าดโถพี่น้อง อันใบโหระพาเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ อันนี้คือใบโหระพา เว้าผิดใบกะเพราพี่น้อง ใบกะเพราใบกะเพราบ้านเฮาใบกะเพราขาว ป๊าดตัวงามคัก ใบกะเพราอีหลี ใบกะเพราขาวค่ะ มาเบิ่งฝั่งนี่มันมีอีหยังเนี่ยพี่น้อง อันนี้คืออันโรสแมรี่ อันนี้คืออัน basil Italian basil เบิ่งสิมาเบิ่งอันต้นบักฮาลาพีโน โอ้ยบักพริกพันธุ์นี่พี่น้อง ซื้อไปซื้อไปได้ก็ตายบัดนั้น มันเป็นพริกพันธุ์อีหยังน้อนั่น บักพริกแพงแฮงพี่น้องเอ้ยอันนี้บักพริกขี้หนูสวนค่ะ ขี้นี้ ต้นบักพริกขี้หนูสวนพี่น้อง อันนี้บักเขือม่วงมะเขือม่วงต้นละ10เหรียญ9 9เหรียญ98แต่ว่านี่สงสัยบักพริกนี่พี่น้อง ว่าสงสัยต้นบักพริกอันนี้หลายนี่ ต้นขี้หนูอันนี้ขี้หนูสวนบ่เอาดอกอยู่บ้านหลายอยู่ น่าจะใช่นะขี้หนูสวนนี่พี่น้องเอ้ย Hot pepper นี่ข้อยอยากได้พันธุ์นี่พี่น้องเอ้ยบักพริกนี่ข้อยอยากได้พันธุ์นี่นี่ข้อยอยากได้พันธุ์นี่ บักพริกพันธุ์นี่มันสิอยู่ทนแน่พี่น้อง Chili red มันพันธุ์เดียวกันบ่ฮึ Thai hot pepper โอ้ อันนี้เป็นบักพริก บักพริกบ้านเฮาพี่น้อง ลูกสั้นๆป้อมๆ อันนี้แม่นอิหยังนี่ ย้านต้นมันบ่แข็งแรงพี่น้องซื้อแล้วย้านมันตาย แต่นี่อันพันธุ์ไทยเขาว่าซั่น อันนี้มีสองต้นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวถอยไปเบิ่งพันธุ์ไทยดิ มันสิ hot pepper อีหลีบ่นี่ มาถ้าเห็นของไทยต้องเอาหน่อย บ่ไหวพี่น้องบักพริกปีนี้แพงแฮงแพงคักแพงแน่ บ้านข่อยก็มีอยู่เดะมันกำลังสิขึ้นต้นน้อยๆมันพี่น้องคือสิบ่ได้กินง่ายดอก เพราะว่าเพิ่งปลูก ต้นน้อยๆเพิ่งปลูก นี่สิลองซื้อต้นนี้สองต้นไปแล้วก็ เดี๋ยวเบิ่งต้นนี้เบิ่งมันสิเป็นจั่งใดพี่น้องต้องหาเลือกค่ะหาเลือกต้นใดที่มีสองต้นบ่มีพี่น้องมันมีอยู่ต้นเดียวมันพันธุ์เดียวกันบ่น้อเบิ่งดู See the hot pepper, see the hot pepper. นี่ต้นนี้งามค่ะเออนี่ๆๆต้นนี้มีสองต้นพี่น้อง อันนี้ก็สองต้น ต้องหาเลือกอันใดที่สองต้นพี่น้องจั่งบ่ขาดทุน <laughs> นี่เลือกแบบที่แบบว่ามีสองต้นเราจั่งสิบ่ขาดทุนพี่น้อง อันนี้มีจักต้นอันนี้มีสามต้น แม่นบ่บ่สองต้น เนี่ย อันนี้ต้นเดียวพี่น้องแต่ว่าต้นใหญ่ เดี๋ยวสิลองซื้อไปเบิ่ง ห่ามันฮอตคือเขาเจ้าว่า พี่น้องเอ้ยฮาลาพีโน่บ่มีบ่เป็นหยัง ไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปเอาดินพี่น้องสิเอาดินมาปลูก โอ้ยอยากได้นี่ผักชีเลื่อยแต่ว่าจับบ่ไหวพี่น้อง5 เหรียญเมื่อวานนี่เอ้ย6 เหรียญว่าซั้นโอ้ย ขายโพดโพ โพดโพแพงบักฮาลาพีโน่ เว้าผิด บ่แม่นฮาลาพีโน่อัน โอ๊ย ข้อยเว้าผิดพี่น้อง ผักชีใบเลื่อยผักชีใบเลื่อยผักชีใบเลื่อย <laughs> I wanna buy pepper. <laughs> Let me go get the soil, top soil. I gonna plant. I'll be back. That's me? I thought you so sweet. Buy dirt for me already. I thought you so sweet. You buy dirt for me. พี่น้องนี่ข้อยสิเอาแบบนี้ได้นี่ 3 for 10 มา ได้แล้ว เอายี่ห้อนี้ three อันสามถุงพี่น้อง เดี๋ยวมาโหลด ว่า 3 for 10 ช่วงโอกาสดีๆ มา ได้แล้ว ได้ดินแล้ว ได้ต้นไม้แล้ว มาทุกคน ได้เวลามาเช็คบิลแล้วจ้ะ อันนี้เป็นของคุณสา โอ้ new door ฮะ อันนี้เป็นอันประตูเลื่อนพี่น้อง ประตูบานเลื่อน มุ้งลวดนะคะ ส่วนอันนี้ของเรา ของใครของเราค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเราไม่จ่ายเงินนะคะ คุณสาเป็นคนจ่ายค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงสปริง บางทีละไปดอกไม้พี่น้อง ดอกไม้กำลังออกเต็มไปหมดเลยพี่น้อง โอ้ย ข่อยออนซอนพี่น้อง สวยงาม โอเค พี่น้องได้ของแล้ว ได้ของเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรา โอ้ย พี่น้อง ดอกไม้ ออนซอนดอกไม้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ มีแต่ดอกงามๆ โอเค
That big tree.
I gonna go get the bag.
Little bit too long.
โอ้ มันยาว มันยาวพี่น้อง มันยาวกว่า มันยาวกว่ารถพี่น้องค่ะ ไม่เป็นไร เราก็จะใส่อย่างนั้นไปก่อน เดี๋ยวจะเอารถไปเก็บ วันนี้มาช่วยคุณลุง
Yeah, you sit on it and then
I sit on here?
Yeah, you sit there and then push.
And then I push on here?
Yeah, no, this is forward, this is reverse.
Oh, okay.
Forward.
Oh, just put on there? Okay.
Try, try, you see?
<laughs> จะมาช่วยคุณลุงเขา
Try, try.
Try?
Yeah.
Oh, okay. So I put my hand here?
Yeah, put forward.
Forward. Oh, gonna go front.
And then you
Oh, the turn, right?
Yeah, make a turn, that's it.
Oh, okay. <laughs> I don't need it yet. <laughs> Thank you so much, sir. Have a good day. อุ้ยขับรถเบนซ์เด้อพี่น้อง คนจีนพี่น้องเนี่ย แกนั่งรถอันนี้มา เดี๋ยวจะเอารถนี้ไปส่งให้เพิ่น จะเอารถไปส่งให้เพิ่นพี่น้อง แต่เอารถมาจอดไว้นี่ ต้องซอยเลาพี่น้องเห็นบ่ เฮามาเฮาก็ซอยเพิ่นนี่เห็นบ่พี่น้องอ๋ออ๋ออ๋อปิด นี่พี่น้อง <laughs> เห็นบ่พี่น้องนี่เอารถเข็นนี่มาให้เพิ่น เลาย่างบ่ค่อยแข็งแรงนี่รถเบนซ์เลาเด้อพี่น้องเลาขับรถเบนซ์เด้อเนี่ยรถเบนซ์เลาเด้เนี่ย แล้วก็เลาก็ใส่ออกซิเจน คุณสาข่อยสิไปไสอีกเนาะบัดทำความดีวันละนิดจิตแจ่มใสพี่น้อง ความดีไม่จำเป็นต้องทำสำหรับคนที่บ้าน เราทำความดีกับทุกๆคนที่เราเจอ มันก็มีความสุขแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็เห็นไหม ตอนแรก Poona จะเข็นรถคันนี้ไป Thank you so much. อือฮะตอนแรก Poona จะเข็นรถคันนี้ไปเก็บเด้พี่น้อง แต่ว่าอันคุณพี่คนนี้เขาบอกว่าเขาสิใช้เขาจะเอาของมา return ว่าซั่นเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่มันก็แบบว่าเฮาทำความดีก็มีคนมาช่วยเฮาคือกันพี่น้องเห็นบ่อ้าวเลาสิไปแล้วอ้าวผัวข้อยเข้าไปพุ่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเลาเข้าไปโลเลาขาดเลาได้อีหยังเนาะบัดนี้เลาไปข้างในอีกแล้วพี่น้อง นี่เบิ่งติล่ะเลาไปแล้วพ่อใหญ่เนี่ยบ่ธรรมดาเดะพี่น้องเลาขับรถเบนซ์พู้นเดะทุกคนตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้ว เราก็จะมาให้อาหารปลาค่ะ Here you go, honey. Feed the fish. Break it a pieces, okay? อู้ฮูฮูเบิ่งปลาเนี่ยพี่น้องไปพี่น้อง Are you see, Daddy?
Oh, a lot.
Yeah, a lot of fish. ปลาแต่พี่น้องปลาหลายค่ะ
A lot of turtles too.
Yeah, wait for food.
Oh my God.
Ooh, oh my.
Too big, man.
<laughs>
Damn, we got a lot of turtles. Look at all these turtles.
I know, right?
And turtles.
They make a baby.
Yep, there's Mama sign right there.
This one.
Over here.
Oh, that one over there? I thought it's a snapping turtle. I haven't seen snapping turtle for a while. <laughs> That one go over there. This one over there.
ป๊าดพี่น้อง That's a lot. That's a lot. <laughs> คุณสามีมาให้อาหารปลากับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เสียงกงเสียงกาสนั่น
Fish are grabbing it.
I know you that's why.
The turtles can't get to it. They're too slow.
<laughs> You know why?
Look at that turtle.
I know, right? You know why?
Big one.
You know why I feed fish every day? I have fun with them. I enjoying it. Yeah, that's right. That's a Mama Sang turtle. That one. How big is turtle? That's that one. How big? Wow. ป๊าดพี่น้องเต่าหลายค่ะ How many, Daddy? One, two, three, four,
You gotta be quick, turtle.
five, six, seven, eight, nine, 10. Over here, over here. More turtle coming. <laughs> Ooh, they're too slow. <laughs>
The fish are getting all of it.
The fish get more.
Look at that.
The fish faster. พุ่นน่ะหัวสลอนเส้นแหลนอยู่พี่น้องเต่าได้หัวสลอนเส้นแหลนอยู่
Man.
<laughs>
Get it, get it.
A lot of no-see-um.
Yeah. Starting to feel them a little bit.
โอ้เครื่องบินเครื่องบิน ไปแล้วนนบรรยากาศยามเย็นอยู่หลังบ้านค่ะพี่น้อง โอ้โห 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 โอ้ Look at the what's that's the fighting. That's it. That's all you get today.
Yeah.
Yeah, that's all you get. Wait for tomorrow, okay? Same time. All right. That's it. It's beautiful out here.
I'm gonna turn that thing off.
Maybe we can sit over there later after I take a shower.
I'm gonna turn the bug zapper on.
Oh yeah, a lot of bug too. นี่พี่น้องเดี๋ยวสิมานั่ง <laughs> อันเดทดิ้งกับผัวอยู่หม่องนี้พี่น้องหลังว่าระเบียงบ้าน แต่ว่ามื้อนี้อันลิ้นไล่หลายคักพี่น้องหลายคักหลายแน่แต่ว่าอากาศยังเย็นว้อยๆอยู่พี่น้องนี่แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตหลังเกษียณอยู่เมาะๆแม่ๆเลี้ยงปูเลี้ยงปลาไปจังซั่นล่ะพี่น้องปลูกทำรั้วทำสวนจนอยู่กินแบบพอเพียงชีวิตมีความสุขขอให้อยู่ดีมีแฮงกันสุขสุขคนเด้อจ้า สวัสดีจ้า